อ่ะคุยอ่ะ
จะต้องไหม
พร้อมแหละ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ กลุ่มของหนูนะคะ ก็ได้เรื่องการดูแลรูปร่างที่สมส่วนและสมบูรณ์นะคะ ค่ะ กลุ่มของหนูนะคะ ก็มีด้วยกันสามคนนะคะ คนแรกคือนางสาววราพรกมลปราณีนะคะ ได้ทำหน้าที่ทำ PowerPoint นะคะ และคนที่สองนางสาวนิจรินได้ทำหน้าที่ ทำ PowerPoint ไอ้หาข้อมูลนะคะ ค่ะ และดิฉันนะคะ นางสาวสุเรได้ทำหน้าที่นำเสนอนะคะ ค่ะ แล้วก็ได้การดูแลรูปร่างที่สมส่วนสมบูรณ์นะคะ ค่ะ สาวรูปร่างสมส่วนกินอาหารอย่างไรให้คงความหุ่นสวยนะคะ จริงอยู่ที่สาวรูปร่างส่วนสมส่วนจะเป็น รูปร่างที่น่าอิจฉาและได้เปรียบในการดูแลรูปร่างนะคะ มากกว่าสาวนะคะ แต่การกินอาหารแบบผิดๆก็สามารถทำให้หุ่นสวยทำให้พังลงได้เช่นกันนะคะ หากต้องการมีหุ่นดีไม่อ้วนขึ้นหรือผอมลง แนะนำให้กินอาหารโดยเน้นหนักไปที่อาหารประเภทไขมันชนิดเดียวอย่างเดียวเนี่ย เช่นเนื้อปลาไข่ไข่แดงหรือถั่วหลากหลายชนิดนะคะ ค่ะ วิธีออกกำลังกายที่เหมาะสมนะคะ คนที่มีรูปร่างสมส่วนร่างกายมักจะมีความแข็งแรงอยู่ในตัว เองดีอยู่แล้วนะคะ หรือที่เรียกว่ามีหุ่นของนักกีฬาเลยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการออกกำลังกายเพื่อดูแลรูปร่างให้สวย สวยสมส่วนอยู่เสมอนะคะ แนะนำให้ออกกำลังกายประเภทที่ ใช้ แรงกำลังหรือใช้ระดับความเร็วได้ดีนะคะ เช่นโยคะหรือพิลาทิสเพื่อช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกายนะคะ ค่ะ คำถามน่ารู้เกี่ยวกับการดูแลรูปร่างนะคะหนึ่ง อดอาหารเช้าทำให้อ้วนจริงหรือจริงนะคะ เมื่อตื่นเช้าในตับเราจะเหลือน้ำตาลแค่ประมาณสองร้อยกรัมนะคะ และอีกสองร้อยกรัมในกล้ามเนื้อ ถ้าเรา ไม่กินอะไรเลยพลังงานที่ร่างกายได้ใช้ตลอดในช่วงเช้า จะได้มาจากการเผาผลาญน้ำตาลส่วนนี้พอประมาณนะคะ ค่ะ สอง เรายังต้องใช้พลังงานถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เพราะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหารที่กิน ถูกเปลี่ยนไปเป็นพลังงาน <coughs> เพื่อนำไปใช้กิจกรรมต่างๆของร่างกายนะคะ รวมทั้งให้ความอบอุ่นและ ให้ความอบอุ่นแค่กระดิกนิ้วนะคะ หรือกระพริบตาเราก็ใช้พลังงานนะคะ ค่ะ ก็อย่างนะคะ คนส่วนใหญ่มักจะกลับมาอ้วนอีกหลังลดน้ำหนักจริงหรือ จริงนะคะ เนื่องจากคนส่วนใหญ่มักจะกลับมานิสัยในการกินเหมือนเดิมนะคะ ถึงแม้หลังจากลดน้ำหนักไปแล้ว เขาก็จะอยากกลับมากินเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่ต้องเปลี่ยนนิสัยในการกินอาหารในระยะยาวนะคะ เช่น หัดกินผลไม้แทนของหวานนะคะ สี่ การดูแลรูปร่างด้วยการออกกำลังกายทำให้น้ำหนักลดจริงหรือไม่ เสมอไป เสมอไปนะคะ ร่างกายจะเริ่มเผาผลาญไขมันหลังจากที่เราออกกำลังกาย อย่างน้อย สี่สิบห้า นาทีจากการคำนวณพบว่า ต้องเดิน เก้าจุดหก ชั่วโมง สามสิบเจ็ด นาทีด้วยความเร็ว ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เพื่อที่กำจัดไขมันเพียง หนึ่ง กิโลกรัม ยิ่งกว่านั้น ยิ่งต้องออกกำลังกายมากๆนะคะ ก็จะทำให้เราหิว เพราะร่างกายต้องการพลังงานมาทดแทนส่วนที่ใช้ไปนะคะ ค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ปลามีไขมันน้อยกว่าเนื้อ จริงหรือไม่ ไม่นะคะ ไม่เสมอไปนะคะ เพราะว่าปลาบางชนิด เช่นปลาแมคเคอเรล ปลาซาดีน มีไขมันมากกว่าเนื้อวัวเนื้อไก่นะคะ ค่ะหกระหว่างดูแลรูปร่างด้วยการควบคุมน้ำหนักจำเป็นต้องกินอาหารเสริมจริงหรือไม่ จริงค่ะ เพราะว่าร่างกายดูแลรูปร่างด้วยวิธีการควบคุมอาหาร อาจทำให้ร่างกายได้รับวิตามินและแร่ธาตุไม่เพียงพอจึงต้องกินอาหารเสริมนะคะเจ็ดกินอาหารไม่ใส่เกลือจะทำให้ผอมลง ผิดหรือถูกผิดนะคะ เพราะสิ่งที่ร่างกายกำจัดออกมาพร้อมๆกับเกลือก็คือน้ำนะคะ ไม่ใช่ไขมัน จึง จึงไม่ควรเลิกกินเกลือนะคะ แต่ต้องกิน แต่ต้องไม่กินมากเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้ขาดน้ำได้ เพราะร่างกายต้องขับเกลือทางปัสสาวะนะคะแปด นม นมกล่องมันเนย มีแคลเซียมน้อยกว่านมปกติผิดหรือถูกผิดนะคะ ในกระบวนการขจัดไขมันออกจากนมนั้น แคลเซียมไม่ได้สลายไปด้วยนะคะ แต่ที่สูญเสียไปคือวิตามิน เอ และ ดี นะคะทำให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมไปใช้ได้น้อยลงนะคะ ค่ะ เทคนิคง่ายๆในการดูแลรูปร่างนะคะ หนึ่งก็คือไม่ควรกินขนมหรือของหวานในมื้อเที่ยงและมื้อเย็นนะคะ สอง ดูแลรูปร่างด้วยการดื่มน้ำสองแก้วก่อนกินอาหารแต่ละมื้อนะคะ สาม หมั่นชั่งน้ำหนักเพื่อตรวจดูสุตรวจดูว่าน้ำหนักขึ้นหรือลดเพื่อติดตามการดูแลรูปร่างของเรานะคะ สี่ ก่อนกินอาหารประมาณครึ่งชั่วโมง ให้กินอาหารเสริมจากพวกไฟเบอร์นะคะ จะทำให้ผิว จะทำให้หิวน้อยลงนะคะ ห้า กินอาหารในจานเล็กลงเพื่อลดปริมาณอาหารในแต่ละมื้อนะคะ หก ค่อยๆลดปริมาณอาหารลงทีละนิดทีละหน่อยนะคะ เพื่อร่างกายได้มีเวลาปรับตัวนะคะ เจ็ด เวลาดูโทรทัศน์ก็คือ หากติดนิสัยกินจุกจิกก็คือให้เอาน้ำผลไม้หรือผลไม้มากินแทนนะคะ ค่ะ แปด อย่าวางขนมหวานไว้ใกล้มือนะคะ ควรกำจัดอาหารที่ทำให้อ้วนเช่นน้ำอัดลมช็อกโกแลตและผักผลไม้มาวางแทนนะคะ เก้า ลงจากรถเมล์ก่อนถึงที่หมายสักป้ายหนึ่งนะคะ จะได้เดินออกกำลังกายในตัวนะคะ เพื่อเผาผลาญพลังงานนะคะ สิบ ใช้บันไดแทนลิฟต์ถ้าขึ้นลงไม่กี่ชั้นนะคะ ค่ะ สิบเอ็ด ปรุงอาหารโดยไม่ใช้น้ำมันเช่น นึ่งย่างต้มนะคะ สิบสอง เวลาออกไปกินอาหารนอกบ้านนะคะ ให้ใส่กระโปรงหรือกางเกงคับๆนะคะ จะได้กินน้อยลงนะคะ สิบสาม การที่เราไม่หิวในช่วงตื่นนอนใหม่ๆ เป็นเรื่องปกติค่ะ ลองตื่นแต่เช้าออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายนะคะ แล้วค่อยมาอาบน้ำกินอาหารเช้าเบาๆนะคะ สิบสี่ พยายามตั้งเป้าหมายในการดูแลรูปร่างที่เป็นจริงและจริงและชัดเจนนะคะ สิบห้า กินอาหารให้ตรงเวลาจะได้ไม่หิวมาก จะไม่ได้ไม่หิวระหว่างมื้ออาหารนะคะ ค่ะ ข้อควรจำนะคะ น้ำหนักที่เหมาะสมในการลดน้ำหนักควรอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดสี่ห้า ถึง ศูนย์จุดเก้าศูนย์ กิโลกรัมนะคะ ต่อสัปดาห์ จะไม่มีผลต่อการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อและไม่ทำให้ร่างกายเกิดความเครียดมากเกินไปค่ะ ค่ะ กฎเหล็กในการควบคุมปริมาณแคลอรี่จากอาหารที่จะช่วยลดน้ำหนักอย่างได้ผลนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เลือกเครื่องดื่มนะคะ บางทีเรามีวินัยในการเลือกอาหารมื้อหลักแต่กลับลืมเลือกเครื่องดื่มนะคะ การเลือกเครื่องดื่มอะไรก็ตามควรพิจารณาว่าเครื่องเครื่องดื่มว่าหวานหรือไม่นะคะ เพราะเครื่องดื่มที่หวานเป็นตัวเพิ่มแคลอรี่ให้ร่างกายโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ สอง ดื่มน้ำเปล่ามากๆนะคะ การเลือกดื่มน้ำเปล่าเป็นการตัดโอกาสไม่ให้ดื่มเครื่องดื่มที่มีพลังงานสูงๆโอกาสที่จะได้รับน้ำตาลสูงเกินน้อยลงนะคะ ค่ะกฎเหล็กข้อที่สามนะคะ กินอาหารให้ครบมื้อ การอดอาหารไม่ใช่การลดน้ำหนักที่ถูกวิธีนะคะ เพราะการรับประทานอาหารไม่ครบมื้อจะทำให้ร่างกายสับสนและทำให้กระบวนการเผาผลาญอาหารลดลงนะคะ ค่ะกฎเหล็กข้อที่สี่นะคะวางแผนการกินอาหารนะคะ หลายคนมักเลือกความอร่อยก่อนประโยชน์นะคะ ฉะนั้นควรมีข้อกำหนดในใจอยู่เสมอว่าวันนี้จะเลือกกินอะไรเป็นประโยชน์นะคะ ห้ากฎเหล็กข้อที่ห้านะคะ ไม่กินจุกจิกมื้อดึกนะคะ ตลอดทั้งวันถ้าสามารถทำได้ดีทั้งสี่ข้อที่ผ่านมาแต่ขาดวินัยในข้อสุดท้ายนะคะ รับรองว่าสิ่งที่พยายามมาทั้งหมดไม่เกิดผลลัพธ์ใดๆทั้งสิ้นค่ะ อย่าได้ละเลยกฎข้อนี้โดยเด็ดขาดนะคะ ค่ะ การควบคุมอาหาร กินให้ครบห้าหมู่นะคะ อาหารก็คือตัวแปรสำคัญที่สุดว่าร่างกายคุณจะเป็นอย่างไร สุขภาพดีแค่ไหน ก็คือสิ่งที่คุณเลือกเข้าไปในตัวเข้าไปเองนะคะ ทุกอย่าง เราสามารถเลือกทานอาหารให้ครบห้าหมู่ อย่างที่ทุกคนเคยเลือกได้ง่ายๆดังนี้ค่ะ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่ เกลือ เกลือแร่หรือแร่ธาตุ วิตามิน ไขมันนะคะ ทุกคนควรกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ เพื่อจะได้ร่างกายที่สมส่วน แล้วก็แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ค่ะ อาหารส่วนใหญ่มักบริโภคกันเกินที่ร่างกายต้องการ นั่นคือหมู่ที่สองและหมู่ที่ห้า คือคาร์โบไฮเดรตและไขมันทำให้ร่างกายได้รับพลังงานเยอะเกินไป และนอกจากนี้ยังขาดการออกกำลังกายทำให้ร่างกายสะสมไขมันได้รวดเร็วนะคะ รู้ตัวอีกทีก็คืออ้วนไปแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนควรเลือกบริโภคอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ เพื่อทำให้ร่างกายสมดุลกันและสมบูรณ์นะคะ ค่ะ ออกกำลังกายทั้งร่างกายและจิตใจสม่ำเสมอนะคะ การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีควรที่จะอยู่ที่วันละ สามสิบถึงหกสิบ นาทีนะคะ อย่างน้อยสามครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ คุณภาพการนอนนั้นสำคัญที่สุดนะคะ ถ้าหากคุณอดนอนหรือนอนไม่พอ ได้นอนแค่วันละ สามถึงสี่ ชั่วโมง จนร่างกายเริ่มส่งสัญญาณแปลกๆนะคะ มีอาการอ่อนเพลียไข้ขึ้น รู้สึกวูบๆ อ่อนเพลียนั่นหมายถึงภูมิคุ้มกันร่างกายของคุณต่ำลงนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนควรดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ อย่าละเลยในการออกกำลังกายนะคะ ค่ะ กลุ่มของฉันก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ กี่นาทีอะ กี่นาทีอะ